ค่ะวันนี้มาอยู่ที่สถานีรถไฟ ห้าห้าห้า
ห้าห้า
อยู่กับพี่
คุณแอดครับ
อ่าอยู่กับพี่คุณแอดนะคะ
ครับ ครับ
อยู่ สถานีรถไฟห้าห้านี่อยู่ที่อำเภอทองผาภูมิ
ใช่ครับ
ค่ะแล้ว มัน เป็นยังไงคะที่ไปที่มาเนี่ยเพราะว่าเอ่อปกตินั่งแต่รถไฟจากสถานีน้ำตกมาเมืองกาญนะคะ
ถึง อ๋อเริ่มต้นจริงๆนะครับอ่าผมเอาชนิดย่อนะครับคือว่าสถานีรถไฟห้าห้าหรือที่ทำไมถึงเกิดเมืองรถไฟนี้ขึ้นมาซึ่งผมเป็นคือผู้ผลิตรถไฟของประเทศไทยนะครับที่ผมผลิตขายทั้งในประเทศและต่างประเทศ
ค่ะ
คราวนี้ว่า ทางทางเจ้าของเนี่ยผมเองผมไม่ใช่ของเป็นแค่รองผู้จัดการนะครับทางเจ้าของเนี่ยเขาอยากได้รถไฟผมก็เลยมาสร้างให้เขา
ค่ะก็คือเฮียตีใช่ไหม
สร้างกันไปสร้างกันมาใช่ครับสร้างไปสร้างมาแกก็เลยผมก็เลยบอกเอ้าทำไมไม่เปิดเมืองรถไฟล่ะเหมือนต่างประเทศเหมือนออสเตรเลียเหมือนอเมริกาซึ่งเขามีเล่นกันทางคนไทยยังไม่มีเล่นเราก็เลย คุยกันตกลงกันก็เลยมาเปิดเมืองรถไฟแห่งนี้ทำไมชื่อชื่อห้าห้าห้าเพราะที่นี่คือบ้านเลขที่ห้าสิบห้าหมู่ห้าทับห้า ก็เลยเอาชื่อนี้ขึ้นมาครับ
ฟังดูแล้วมีความสุขมากเลยอะค่ะคราวนี้เวลาหลังจากที่เปิดมาแล้วทราบว่าเปิดวันที่สิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ด
ใช่ครับ ใช่ครับ
นี่เองนะคะ
ครับ
มีคนเข้ามาเที่ยวเยอะไหมคะแล้ว feedback เป็นไงบ้างคะ
feedback ที่กลับมานะครับส่วนใหญ่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับเพียงแต่เขาชมมาว่าสนุกตื่นเต้น
อ๋อ
นะครับ แล้วก็ เขาได้ความสุขความอะไรแล้วนั่นกลับไปส่วนราคาอัตราค่าโดยสารหรืออะไรต่างๆเนี่ยทางเราก็ไม่ได้คิดสูงมากเหมือนต่างประเทศเราเป็นราคาแบบบ้านๆสบายๆคือเราต้องการให้ความสุขแก่ผู้ที่มาใช้บริการของเราครับ
อ๋อห้าห้านี่ก็เสมือนว่าส่งความสุขให้กับทุกคนด้วยนั่นแหละ
ใช่ครับเหมือนล้อห้าห้าครับ
ค่ะ เราจะนั่งรถไฟแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับแล้วลักษณะรถไฟมันก็มีแบบนี้นะครับมีหลายรูปแบบนะครับ
มีกี่ขบวนคะเนี่ย
อ่าตอนนี้เรามีสี่ขบวนครับ
รถไฟออกแล้ว
ตอนนี้เราจะเริ่มพาเข้าชมสวนทางด้านขวามือของผมนะครับ
ค่ะ สวย
มันจะเป็นสวนมะนาวกับสวนอ้อยแต่นี่เราเพิ่งจะตัดอ้อยไปครับ
อ๋อ ค่ะ ในบริเวณสวนนี้มีต้นไม้เยอะไหมคะ
เยอะครับเอาเรามีสวนทุเรียนนะครับสวนมะนาวโห
มี
แล้วก็มีหลายอย่างเลยครับ
อ๋อ
อนาคตเราจะเปิดวางรางเข้าไปข้างในสวนทุเรียนเลย
โห
ครับเพราะอีกประมาณสองปีทุเรียนเราจะออกลูกครับ
นึกภาพตามเลยอะว่าถ้าหากว่าเป็นช่วงที่ ทุเรียนเงาะ ออกลูกให้ผล สีแดงสวยหอมอร่อยโอ้โห
ครับ ครับ
แล้วก็นั่งรถไฟไปถ้ามันหยุดได้เราก็ไปทาน
ใช่ครับนั่งรถไฟเข้าไปในสวนทุเรียนแล้วก็ไปทานทุเรียนที่นั่นเลยครับเราจะขายเป็นแพ็กเกจ
ค่ะ ค่ะ
นั่งรถไฟขบวนนี้พร้อมทานทุเรียนท่านเดินตัดทุเรียนเองเลย
โอ้โหรอค่ะรอ
ครับ ครับ
พอมองเห็นข้างหน้าแล้วคล้ายๆนึกถึงตรงถ้ำกระแสเลยนะคะ
ใช่ครับเหมือนที่ถ้ำกระแสครับ
เออ
พอมาถึงตรงนี้เรารถไฟเราจะชะลอความเร็วซึ่งการรถไฟแห่งประเทศไทยแนะนำเราว่าวิ่งให้วิ่งได้แค่สามกิโลเมตรต่อชั่วโมง
อ๋อ
ข้างล่างเราจะเห็นทิวทัศน์ของอ่าแม่น้ำแควน้อยนะครับ
ค่ะ มีที่พักด้วย
ครับมีที่พักมีแพสองชั้นเผื่อลูกค้าท่านใดที่ว่าจะต้องการธรรมชาติ
ค่ะ
สามารถพักได้ครับ
อ๋อ ช่วงนี้น้ำสวยนะคะ อากาศดี
ครับ
อากาศเย็นนะกาญจนบุรี
ครับตอนตอนช่วงเช้านี่หมอกจะลงจัดมากเลยครับ
ค่ะ <laughs> โอ้มีนักท่องเที่ยวรอชมอยู่ข้างล่าง <laughs>
สะพานแม่น้ำแคว
อ่าสะพานสายมรณะค่ะ ผ่านถ้ำกระแส
เราเลียนแบบมาจากถ้ำกระแสครับ
ค่ะ
ซึ่งเป็นสะพานสูงนะครับ
ในช่วงของสะพานข้ามแม่น้ำแควอีกอันมีไหม
ระยะทางทั้งหมดเท่าไหร่นะคะจำไม่ได้ละเจ็ดร้อยห้าสิบ
เจ็ดร้อยห้าสิบเมตรครับประมาณนั้นครับ
เมตร อืม จริงก็วิ่งไม่นานนะคะก็ประมาณสักสิบห้านาทีได้ไหมคะ
ครับ ประมาณอยู่ประมาณเก้านาทีครับ
เก้านาทีเอง
ครับ แต่ช่วงช่วงผ่านสะพานนี้ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรครับ
ค่ะ
ครับช่วงจะผ่านสะพาน ส่วนมากเด็กๆจะชอบอ่าผู้ใหญ่ก็โอเค แต่ถ้าผู้สูงอายุมากส่วนใหญ่ก็จะนั่งรอบเดียวครับ
ค่ะ อ๋อ เหมือนเขามีข้อห้ามด้วยนะคะนั่งรถไฟนะคะมีสติกเกอร์
อ๋อใช่ครับเราติดไว้ห้ามยื่นแขน ออกนอกตัวรถครับ
ค่ะ มันจะเจออะไรเหรอคะ
ครับบางทีก็เราป้องกันไว้ก่อนครับเผื่อเจอกิ่งไม้หรือเจออะไรต่างๆครับ
ค่ะ อืม คือนอกจากนั่งรถไฟแล้วอะที่เมืองรถไฟห้าห้าแห่งเนี้ยยังมีอะไรที่บริการอีกนะคะเห็นได้กลิ่นกาแฟหอมด้วย
อ๋อจะมีแพเปียก ครับมีกาแฟมีอาหารมีอ่าติมซำนะครับ
อ๋อ
แล้วก็มีแพเปียกแต่ตอนแพเปียกเดี๋ยวเราจะเปิดบริการปีใหม่นี้ครับโดยปีใหม่ไปแล้วเพราะช่วงนี้มันหนาวคงจะไม่มีใครอยากลงน้ำครับ
ค่ะ อ๋อ อืม
เดี๋ยวเราจะผ่านถนนนะครับแล้วก็จะเริ่มเข้าอุโมงค์
ค่ะ
นะครับ
อุโมงค์นี้จำลองมาจาก
อ่าเป็นอุโมงค์มืดครับ
ที่ไหนคะ ค่ะ เด็กๆน่าจะร้องไห้กระจองงอแงไหมคะหรือว่าเด็กชอบ
มีบางคนครับเด็กน้อยแต่เด็กบางคนชอบครับสนุกเขาบอกเขาสนุกครับ
อ๋อ <laughs> ว้าวเข้าอุโมงค์แล้ว
ตอนนี้จะมืดหน่อยนะครับรถไฟก็จะวิ่งไปเรื่อยๆนะครับ แล้วอีกสักครู่ก็จะ ออกจากอุโมงค์ครับ
อ๋อ
โดยมีรถไฟตอนนี้มีขบวนด้านหลังตามเรามาอยู่ครับ
ค่ะ กี่เมตรคะอุโมงค์ความยาว
อุโมงค์ความยาวอยู่ที่หกสิบเมตรกว่าครับ
เออ
อ่าเราจะออกจากอุโมงค์แล้วนะครับ
ว้าว ออกมาแล้ว
ออกมาแล้วครับถึงป้ายใหญ่นะครับเทนทาวห้าห้าห้า
เจอ <laughs> หัวเราะด้วย <laughs>
ห้าห้าห้า